นายครับ นี่คุณซีครับ คนที่จะมาดูแลนายครับ
ฉันไม่ต้องการให้ใครมาดูแลฉัน พามันออกไป
แต่นายครับ นายไล่ตะเพิดออกมาครับคุณนา
พี่โอ๊ตนี่ดื้อจริงๆเลย คือพี่ชายฉันถูกแฟนเก่าทิ้ง พี่ชายฉันเสียใจมาก วันนั้นพี่ชายฉันออกไปดื่มจนเมามาก ทำให้พี่ชายฉันขับรถเสียหลักไปชนกับเสาไฟฟ้า ขาหักจนเดินไม่ได้ ตั้งแต่วันนั้นมาพี่ชายฉันก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ได้แต่เก็บตัวเงียบอยู่แต่ในบ้าน ไม่ออกไปเจอผู้คนอีกเลย ฉันเข้าใจนะ ถ้าเธอจะไม่รับงานนี้
ฉันรับค่ะ
เธอแน่ใจนะ
ค่ะ ฉันแน่ใจ
นี่ฉันไล่เธอออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ เธอกลับมาอีกทำไม
ก็มาดูแลคุณไงคะ
ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ต้องการให้ใครมาดูแล เธอกลับไปได้แล้วไป
อุ๊ย ฉันคงทำแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะ ฉันน่ะรับเงินค่าจ้างล่วงหน้ามาแล้วเรียบร้อย นี่
ไอ้นัท
คือ ผมมีงานต้องไปทำต่อครับ ขอตัวก่อนนะครับ
ไอ้นัท
รีบกินซะ จะได้รีบกินยา
ฉันไม่กิน
ไม่กินก็แล้วแต่ ฉันกินเองก็ได้ อืม อร่อย อร่อย เสียงท้องใครร้องนะ หิวเหรอ อ่ะ ของคุณ ก็แค่เนี้ย คุณนี่มันดื้อจริง
คุณว่าใครดื้อ คุณกล้าดียังไงมาพูดกับผมแบบนี้ คุณรู้ไหมไม่เคยมีใครกล้าพูดกับผมแบบนี้
ไม่รู้ค่ะ แล้วฉันก็ไม่สนใจด้วย เพราะว่าตอนเนี้ย คุณอยู่ในความดูแลของฉัน เพราะฉะนั้น คุณต้องฟังคำสั่งฉัน แล้วห้ามเถียงแม้แต่คำเดียว
เยบ้านี่เป็นใครวะ ถึงได้กล้าพูดกับฉันแบบนี้
อ่ะ เดี๋ยวคุณรีบกินให้เสร็จนะ ฉันน่ะจะไปเตรียมยาให้คุณก่อน
นี่เธอจะทำอะไรฉันเนี่ย ไม่ต้องนวดฉันไม่ได้ปวด จะไปไหนก็ไปไปลาออกไปได้ยิ่งดี
โอ้ย นี่คุณ ที่ฉันนวดให้คุณเนี่ย เพื่อให้เลือดมันไหลเวียนดี ถ้าไม่รู้อะไร ก็หุบปาก แล้วก็นั่งนิ่งๆค่ะ
คุณซีครับ นายเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะคะ กินข้าวกินยาตรงตามเวลาที่หมอสั่ง ฉันเอาอยู่ค่ะ
คุณซีนี่สุดยอดมากเลยนะครับ ผมหาคนมาดูแลนายกี่คนต่อกี่คนอยู่ไม่ได้เลยสักคนเลยครับ ผมฝากคุณซีด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ คุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะคะ มันเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้ว ฉันจะดูแลให้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เออว่าแต่คุณไม่เข้าไปข้างในเหรอคะ
อ๋อ ไม่ดีกว่าครับคุณซี เดี๋ยวผมโดนนายไล่ตะเพิดออกมาอีก
ค่ะ
ผมขอตัวกันนะครับ
คุณจะทำอะไรผม
ฉันก็แค่จะห่มผ้าให้คุณค่ะ คุณปล่อยฉันได้แล้ว เออฝันดีนะคุณ
อย่าบ้าเลย
พี่โอ๊ต
แกจะมาหาฉันทำไม
หนูก็อยากมาดูพี่ไง เห็นนั่นมันบอกว่าตั้งแต่มีคุณซีมาดูแลพี่ พี่ก็มีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเลย หนูก็เลยอยากมาดูให้เห็นกับตาไง
แกไม่ต้องมาแซวฉันเลย มีเรื่องอะไรว่ามา
คืออาทิตย์หน้าหนูจะไปคุยงานที่ต่างประเทศ ถ้าหนูปิดดีลนี้ได้นะพี่โอ๊ต บริษัทของเราก็จะมีกำไรเพิ่มขึ้นมหาศาลเลยแหละ
เรื่องแค่นี้โทรมาก็ได้มั้ง
แหมพี่โอ๊ต หนูก็อยากมาดูว่าพี่เป็นยังไงบ้าง หนูมีพี่ชายแค่คนเดียวนะ ถ้าไม่ให้เป็นห่วงพี่ แล้วจะให้หนูไปเป็นห่วงหมาที่ไหนล่ะ
แกไม่ต้องมาห่วงฉันหรอก คนอย่างฉันไม่ตายง่ายๆหรอก
จ้า พี่ชายคนเก่ง คุณซีคะ ตั้งแต่มีคุณซีมาดูแลพี่ชายฉัน พี่ชายฉันก็อาการดีขึ้นมากเลยนะคะ นัดบอกว่าไม่มีใครเอาพี่ชายฉันอยู่ นอกจากคุณซีคนเดียว ถ้าฉันจะขอให้คุณซี อยู่ดูแลพี่ชายฉันตลอดชีวิต คุณซีจะว่ายังไงคะ
เออคือ
ไอ้นา แกเลิกเพ้อเจ้อได้แล้ว กลับไปได้แล้วไป
จ้า กลับก็ได้จ้า คุณซีคะ ฝากดูแลพี่ชายฉันด้วยนะคะ
คุณ
มีอะไรคะ
เรื่องที่ยายนาถามคุณเมื่อกี้ คุณยังไม่ตอบเลยนะ
อืม ถามว่าอะไรเหรอคะ
ก็ เรื่องที่จะให้คุณดูแลผมไปตลอดทั้งชีวิตไง
อืม ก็ไม่รู้สิคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำตัวดีๆ แล้วก็ไม่ดื้อกับฉัน ฉันก็อาจจะดูแลคุณไปตลอดชีวิตก็ได้ นี่ คุณยืนเองได้แล้วเหรอคะ
ที่จริง ผมยืนเองได้เดินเองได้ตั้งนานแล้ว
แล้ว ทำไมคุณถึงต้องแกล้งนั่งรถเข็นด้วยล่ะ นี่อย่าบอกนะ ว่าคุณแกล้งฉันน่ะ
ผมไม่ได้แกล้ง ผมแค่อยากให้คุณดูแลผม ที่ผ่านมา ผมขังตัวเองอยู่ในโลกของผมเอง ปิดกั้นตัวเองจากโลกภายนอกจากสังคมมานาน จนผมได้เจอคุณ มันทำให้ผมอยากออกมาจากโลกของผมเอง มันทำให้ผมกลับมามีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้ง โลกของผมไม่มืดมิดอีกต่อไป เมื่อมีคุณ คุณอยู่ดูแลผมไปตลอดได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ แล้วคุณต้องให้ผมทำยังไง คุณถึงจะยอมอยู่ดูแลผมอ่ะ
ไม่รู้ นี่ คุณจะทำอะไรเหรอคะ นี่มันสวนสาธารณะนะ
งั้นก็กลับไปทำที่บ้าน
เฮ้ย นี่ คุณทำบ้าอะไรเนี่ย ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ปล่อย
จะบ้านี่
บากับบารักคุณ
คุณคะ แล้วรถเข็นเหรอคะ
ไม่ต้องใช้แล้ว
บ้านี่
หลังฝนตกฟ้าย่อมสว่าง เหมือนปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิต เมื่อเราผ่านจุดที่แย่ที่สุดไปได้ ย่อมมีสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่เสมอ เพราะฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ
นี่คุณไม่รู้เหรอว่าที่นี่เขาห้ามแจกใบปลิวอ่ะ ฮะ คุณรีบไปแจกที่อื่นเลยนะ ไป
ขอโทษที่รบกวนนะคะ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
รีบเก็บเลยแล้วรีบออกไปแจกที่อื่นเร็วๆ
มีอะไรเหรอครับเจ้านาย
ขอโทษค่ะ ฉันบังเอิญเจอคนรู้จักอะขอโทษค่ะ
ซี ดาว แกมาได้ไงเนี่ย เออ คือ ฉันทำงานแถวเนี้ย
อ๋อ
เออ
คือฉัน
เออ นี่ เราสองคนเนี่ย ไม่ได้เจอกันกี่ปีแล้วนะ
นั่นน่ะสิ นานมากแล้วนะ ตั้งแต่เราเรียนจบมา ก็7 ปีแล้วมั้ง แล้วนี่แกเป็นยังไงบ้าง
ฉันก็สบายดีอ่ะเรื่อย
แล้ว วันนี้แกยุ่งไหม ไปกินข้าวเย็นกันไหม
ๆเฮ้ย ได้สิ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน เจอกันทั้งทีเนี่ย มันก็ต้องฉลองกันหน่อย ร้านเดิมไหม
ได้สิ
ดาว เป็นไรหรือเปล่า ไหนบอกว่าจะเลี้ยงมื้อใหญ่ไง นี่อย่าบอกนะ แกไม่อยากเลี้ยงฉันแล้ว
ไม่ใช่อย่างนั้นนะสิ
ฉันล้อเล่นน่ะ เออ นี่ พอดีว่าฉันอะมีคูปองส่วนลดด้วย จ่ายแค่ไม่กี่บาทเอง ไปเถอะหิวแล้ว โอ้แก อันนี้ โอ้อันนี้ก็น่ากินแก อันนี้ด้วย อันนี้ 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 อันนี้อร่อยมาก นี่ เออ นี่ แก สั่งของหวานไหม เอาไว้มาล้างปาก
ซี ไม่ดีกว่า เออ พอดีว่าช่วงนี้ฉันลดความอ้วนน่ะ
โหย อะไรอ่ะ อะไรอะไรก็ลดความอ้วน นี่ ฉันจำได้นะว่าเมื่อก่อนเนี่ย มีใครบางคนลดความอ้วน ไม่ยอมกินอะไร จนตัวเองต้องเป็นลม แล้วก็มีฉันนี่แหละ ที่เป็นคนพาไปส่งโรงพยาบาล
แล้วแกจำได้ไหม มีใครก็ไม่รู้ อกหักรักคุดร้องไห้ไม่หลับไม่นอน สุดท้าย ก็มาเปลี่ยนฉันนอน บอกว่าจะนอนเตียงเดียวกับฉันให้ได้อีก
แก แกจะไม่กินของหวานจริงๆหรอ ของหวานร้านเนี้ยอร่อยมากเลยนะ
ไม่ดีกว่าแก
อืมไม่ก็ไม่ สั่งแล้วนะ เรียบร้อย
เออซีงั้นแกรอไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
อ่ะอืม
ฮัลโหลค่ะพี่ฟู่ คือ อยากขอยืมเงินพี่สัก3,000ได้ไหมคะ
3,000เหรอ ได้สิ
ใช่ค่ะ ต้องใช้ตอนนี้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ฟู่ ค่ะ ยังไงเดี๋ยวหนูจะรีบหามาคืนให้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ
มาแล้วแก อาหารชุดแรก นี่ นี่เลย นี่ของโปรดแกฉันจำได้ นี่
นี่แกยังจำได้อยู่อีกเหรอ
อืมแน่นอนสิ แกลองชิมดูนะ อาหารร้านเนี้ยอร่อยมาก มา เดี๋ยวฉันตักซุปให้ นี่ แกลองชิมดู อ่ะ กินเลย
งั้นเดี๋ยวฉันลองชิมนี่ดูนะ
เป็นไง
อืม อร่อยมาก แกกินเลยกินเลย
อ่ะ อันนี้ด้วย ไปเลย แกต้องกินเยอะๆนะ
ใจนะ พี่คะ ช่วยเช็คบิลห้อง6ให้หน่อยค่ะ
ได้เลยครับรอสักครู่นะครับ ห้อง6นะครับยอดทั้งหมด 3,900 บาทนะครับผม ลูกค้าสะดวกจ่ายเงินแบบไหนดีครับ
เออ ฉันมีคูปองส่วนลดค่ะ
ได้เลยครับ ยอดทั้งหมดนะครับหลังหักจากส่วนลดนะครับเหลือ 99 บาทนะครับ
99 บาทเหรอคะ
ใช่ครับเหลือ 99 บาทครับลูกค้าสะดวกจ่ายแบบไหนดีครับ
คูปองส่วนลดทำไม
ฉันบอกแกแล้วไงว่าฉันเนี่ยมีคูปองส่วนลด พอใช้คูปองแล้วเนี่ยก็จ่ายแค่ไม่กี่บาทเอง
สแกนจ่ายนะคะ
ได้ครับ ครับ
เรียบร้อยค่ะ
ครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
นี่ฉันอะยังมีคูปองส่วนลดอีกใบหนึ่งนะ ฉันว่าเนี่ย คอร์สลดน้ำหนักของแกเนี่ยคงต้องเลื่อนไปก่อนแล้วแหละ ไป คุณคะ คุณคะเดี๋ยวก่อนค่ะ
มีอะไร
ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าเมื่อกี้ตอนที่เช็คบิลฉันลืมคิดไป2เมนูอะค่ะ รบกวนช่วยจ่ายส่วนที่เหลือได้ไหมคะ
จ่ายอะไร เมื่อกี้ผมก็จ่ายไปแล้วนี่
ต้องขออภัยจริงๆค่ะ พอดีว่าฉันลืมคิดเงินอาหารที่คุณสั่งกลับบ้านนะคะ
คุณลืมคิดเงิน มันก็เรื่องของคุณ ไม่ใช่เรื่องของผม แต่ถ้าคุณพูดอย่างเงี้ยนะ ผมไม่เอาแล้วก็ได้ อุ้ย โอ้ยปวดท้อง โอ้ยปวดท้องมากเลยอะ เป็นเพราะอาหารร้านของคุณน่ะทำให้ผมปวดท้องแบบเนี้ย คุณต้องรับผิดชอบ คืนเงินให้ผมมาเลยนะ คืนมาเลย
คุณคะ คุณเป็นอะไรมากใช่ไหมคะ
คุณขุนนี่คุณปวดท้องจริงเหรอ
คุณกู้อย่าเพิ่งยุ่งนะครับ วันเนี้ยยังไงคุณก็ต้องคืนเงินให้ผม แล้วก็ชดใช้ค่ายาให้ผมด้วย
ช่างมันเถอะคุณขุนเดี๋ยวเงินเนี่ยผมจ่ายเอง เท่าไหร่อ่ะ
ไม่ได้นะครับ เขาลืมคิดเงินอ่ะ มันเป็นความผิดของเขาไม่ใช่ความผิดของเรา วันเนี้ย เราก็จะไม่จ่าย อาหารร้านของคุณน่ะมันไม่ถูกสุขลักษณะ ผมเนี่ยจะคอมเพลนร้านคุณเอง
คุณขุนเราทำแบบนั้นไม่ได้นะ
ทำไมเราจะทำแบบนี้ไม่ได้ครับคุณฟู่ ยังไงวันเนี้ยเราก็ไม่จ่าย
เออคือ เรื่องนี้มันเป็นความผิดของร้านเราเองค่ะ เอาแบบนี้แล้วกันนะคะ อาหารเนี้ยถือว่าฉันเลี้ยงพวกคุณ
ค่อยยังชั่ว
ต้องขอโทษจริงๆนะคะที่ทำให้คุณเสียเวลา ขอโทษค่ะ
คุณฟู่ครับ รบกวนช่วยถือไว้หน่อยได้ไหมครับ ผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
คุณลูกค้าคะ เงินส่วนนี้คุณลูกค้าไม่ต้องจ่ายนะคะ มันเป็นความบกพร่องของร้านเราร้านเราต้องรับผิดชอบอยู่แล้วค่ะ
ผมสแกนไปแล้วล่ะ ผมเป็นคนพาเข้ามาร้านนี้เองถ้าผมไม่จ่ายเนี่ยต่อไปผมจะกล้ามาร้านคุณอีกเหรอ
ขอบคุณมากนะคะ
ไม่ต้องขอบคุณหรอก มันเป็นสิ่งที่ผมควรทำอยู่แล้วไปทำงานต่อเถอะไปก่อนนะ
ค่ะ
คุณฟู่ วันนี้เราโชคดีจังเลยนะครับได้ของกลับบ้านฟรีด้วย เราไปกันเถอะครับเราไปร้านนวดกันดีกว่า ผมจองไว้2ที่นะ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปเซ็นสัญญาที่ร้านนวดเลยนะครับ ไป
ผมว่าช่างมันเถอะ ที่บริษัทผมมีธุระด่วนอ่ะเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะ
คุณฟู่ เมื่อกี้เรายังคุยกันดีๆอยู่เลยอ่ะ อย่าบอกนะว่าเป็นเพราะเรื่องเมื่อกี้
ใช่ พฤติกรรมของคุณที่ทำกับเจ้าของร้านคนเมื่อกี้เนี่ย ผมไม่พูดดีกว่า
โอ้คุณฟู่ เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ยนะ
เรื่องเล็กอย่างนั้นเหรอ คุณเคยได้ยินคำสอนนี้ไหม อย่าคิดว่า ความชั่วเพียงเล็กน้อย คุณก็เลยทำมันได้ อย่าคิดว่าความดีเล็กๆน้อยๆคุณก็เลยไม่ทำมันเลย เรื่องเล็กๆเป็นพื้นฐานของเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่แค่ไหน ก็มาจากเรื่องเล็กๆการทำความดีเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันไม่เหนือบ่ากว่าแรงหรอก อีกทั้งมันจะได้มิตรภาพดีๆกลับมา การทำความดีถึงจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่มันก็ทำให้สังคมนี้น่าอยู่ ตรงกันข้ามคนที่ชอบคิดเล็กคิดน้อยใจแคบชอบโยนความผิดให้กับคนอื่นเนี่ย ต่อให้คุณให้โลกเขาไปทั้งใบเนี่ยเขาก็ไม่รู้สึกพอหรอก คุณคิดว่าผมยังสมควรร่วมงานกับคุณอยู่หรอ
โหคุณฟู่คุณอย่ามั่นหน้าสอนผมไปหน่อยเลย ถ้ามีคนไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ผมทำเมื่อกี้เนี่ยนะ แล้วทำให้คุณไม่ร่วมงานกับผมแล้วก็ จะยอมยกมือกราบเท้าคุณเลย
ทุกคนครับ ทุกคนคิดว่า ผมควรที่จะร่วมงานกับเขาไหมครับ